อ่าคำถามปกติทั่วไปวาเลนไทน์นี้เหงาไหมคะ
เออ
ไม่เหงาค่ะ
วาเลนไทน์ activity ปีนี้ของพี่อ้ำทำอะไรคะ
ไม่ทำอะไรค่ะ
อยู่บ้าน
พรุ่งนี้ไปไปญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
ปกติดีค่ะ
ไปเที่ยวกับใครคะพี่อ้ำคะ
เพื่อนยี่สิบคนค่ะ
ว้าวแก๊งใหญ่มาก
หนี หนีวาเลนไทน์ไทยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เออไม่ค่ะเผอิญว่าทุกคนว่างวันนี้ค่ะ
เออ
เอาอย่างนี้ถ้าถ้าหนุ่มๆจะส่งดอกไม้มาที่บ้านก็ไม่ได้เพราะเราไม่อยู่แล้ว
ไม่มีใครส่งหรอกค่ะ
จริงเหรอพี่อ้ำ
ไม่มีอะค่ะ ก็มีส่วนมากจะมีน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าปกติแต่ละปีนี่คือ
แต่ออกปากบอกไว้เลยว่าปีนี้ไม่อยู่นะคะ อาจจะส่งมา
อ๋อ อันนี้บอกใครครับพี่อ้ำ
บอกน้องๆค่ะ ส่งมาแล้วอาจจะไม่เจอ
อ๋อ เออถ้ามีใครไปเซอร์ไพรส์ที่ญี่ปุ่นได้ไหมคะพี่อ้ำคะ
ไม่มีหรอกค่ะ
มั่นใจเลยว่าไม่มีแน่นอน
มั่นใจเพราะว่าต้องนั่งรถไปอีกห้าชั่วโมงกว่า นั่งเครื่องแล้วต่อรถอีกห้าชั่วโมงกว่าค่ะ
อ๋อ เออ
เห็นว่าทริปนี้กว่าจะลงตัวค่อนข้างนานหลายคนคิวไม่ค่อยว่าง
ไม่นะคะ
เอา
จองมาจองมาเกือบปีแล้ว มีแค่บางคนค่ะ
อ่า
อ่า
แต่เตรียมชุดกันแน่นทุกคนเนาะ
ใช่ค่ะ
เออเรื่องสกีช่วงนี้นี่คือเป็นช่วงที่พี่อ้ำว่างพอดีหรือยังไงฮะไปไปสกีช่วงนี้
เขาบอกกุมภาเป็นเดือนที่หิมะสวยที่สุดปุยเยอะที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็เลยว่าไปเดือนเนี้ยค่ะ
กลัวเจอพายุหิมะแบบคนอื่นไหมคะเขาไป เขาไปกันมาหิมะมันตกหนักไงพี่อ้ำ
ไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้คิดเลยอะค่ะ
น่าจะตันเลยปกติไปก็คือชอบแบบช่วงนี้อยู่แล้วชอบหิมะเยอะหนาวๆอ่
ไปกุมภาทุกปีอยู่แล้วค่ะ
นอกจาก skill prop เรา
า
skill การเล่นเรายังไงบ้าง
ไม่มีการพัฒนาค่ะ เหมือนเดิม
ไม่มีเรียนเพิ่มไม่อะไรทั้งสิ้นเลยพี่อ้ำ
ก็กะว่าครั้งนี้จะเรียนเพิ่มค่ะ
อ่าจะมีคลิปวิดีโอรีลอะไรให้ดูไหมคะถลายลงมาจากภูเขาอะไรอย่างงี้
ก็ถ้ามีคนถ่ายอะค่ะ ปกติมันไม่ค่อยมีใครถ่ายให้กันนะคะ แต่ปีปีนี้คนไปเยอะมากอาจจะมีคนถ่ายให้
อ่า อ่า
ก็ยืนยันว่าปีนี้ไม่เหงาปีนี้ไม่เหงาเพราะอยู่กับเพื่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่ากลางปี เริ่มเหงาแน่นอนเพราะว่าหมอดูบอกมีคู่แล้ว
เริ่มมีเริ่มมี
เริ่มมี
ไม่ได้ว่ามีแล้ว
แสดงว่าก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้มันถึงจะแบบว่าปะทุ
เอ๊ะตีเนี่ยพูดไม่เข้าใจว่าเริ่มตอนนู้นพูดถึงมิถุนา
หมายถึงว่าจะเปิดตัวช่วงนั้นหรือยังไงพี่อ้ำ
ไม่ค่ะเริ่มเริ่ม
เริ่มคุย
เอาเริ่มสตาร์ทกลางมิถุนา
อ๋อ คือถ้าไม่
เขียนให้ถูก
ถ้ายังไม่มิถุนา
เดี๋ยวจะหาว่าอาบีนักข่าว
เออ
พูดไม่รู้เรื่อง
เออเริ่ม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 เข้ามา
ก็คือถ้ายัง เออ ถ้ายังไม่มิถุนาคือยังไม่เริ่มคุยกับใครทั้งสิ้นอย่างเงี้ยเหรอพี่
เออ
เออ
อ้ำ
หรือว่าตอนนี้มีคุยแล้วยังไม่ยังไม่อยากจะแจ้งเดี๋ยวแบบว่า
มันไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
อ๋อ
มีเมื่อไหร่ก็จะไม่บอกแน่นอนค่ะ
เออ อ่ารอบนี้คือพี่อ้ำจะเก็บเงียบเลย
ต่อให้มีก็ไม่บอกค่ะ
ถือเคสถือเคสหรือว่ายังไง
ไม่ถือเคสค่ะ
เออ
อ่ะโอเคแล้วโอเคแล้ว
พูดแรงพูดแรงมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่แต่แต่หลายคนก็อยากให้แม่มีไงหลายคนอยากให้แม่มีอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
อืม